ยาย อัน เอาน้ำเอาเจาะจังซี่น่ะ แกงเห็ดติ
โอ้ย สู้ที่หลายคนนางงามเพิ่นก็จะกินแกงเห็ด หนูจะกินแกงเห็ดคือพี่ยาย
ผักอีตู่น่ะเสื้อซ้ำนี่น่ะ ต้องล้างอีกอยู่บ่แม่ เห็ดอันนี้
ล้างแล้ว เราสองน้ำแล้ว ไม่ได้ล้างอีก
อ๋อ เสิร์ฟเป็นดอกใหญ่ๆ แนวนี้เลยดิยาย ว่ามันยังเต็มคำเนาะ
อะไรนะคะคุณย่า
นี่ละมันยังสะเจอดอก โอ้ ยาย ฟดคักล่ะ แดงเป็นตาย้านก็ได้
สีแดง
มันเป็นสีธรรมชาติมันแม่นบ่
แกงเห็ดแล้วมัน
ลงเลยบ่นี่ เอาผักอีตู่ใหญ่ก็เอาลงพร้อมเดียวเลยดิ
กับผักนะ
อันนี้นะ เฮามีเสิร์ฟพวกเนื้อพวกเนื้อติ เดี๋ยวว่าเสิร์ฟแล้วให้แซ่บ
แม่นแนวเบอร์เลย
โอ้ย แกงเห็ดอีหลีอีหลอด
เพิ่นพาเสิร์ฟเบอร์เลย แม่นเลย มันแม่นแนวเสิร์ฟชิ้นเสิร์ฟไข่ แกงเห็ด แกงหน่อไม้เสิร์ฟ ยังไม่กล้ากิน
แดงก็โดนเนาะ
เออ แดงมันแดงน้ำเห็ด มีเบอร์แดงเพราะมันยังมีสุก
เบ้ย ในผ้านะคือเหลืองงามแท้
งามอีหลีเนาะ
แกงเห็ดกับอันทุเรียนน่ะ มันเฮาเดียวอยู่บ่ ยาย ไหนขอดูซิ เอาไว้นี่นะ หอมเด้
แกงเห็ด
เทน้ำเสือ
นี่แม่นเป็นตาแซ่บแกงเห็ด
โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กันโซยเด้อบัดนี้นะ
โอ้ย อันนี้เรามาแซ่บแท้งามแท้ เป็นตาแซ่บแท้นี่ โอ้
โอ้ย นี่นะเด็กน้อยกินแกงเห็ดดิ
แหม มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินแกงเห็ดก็ กันกันหิวข้าวเดี๋ยว
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
เร็ว อร่อยไหมคะ
ชวนพี่น้องกินข้าวด้วยสิลูก แกงเห็ดจ้า เพราะว่ามันเมื่อย มันบ่าย 3 โมง 4 โมงแล้วหิวข้าว